สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้หลังฝนตกนะคะ นี่ก็พามาชมบรรยากาศนะคะห้าแยกเรานะคะ มาดูสิคะว่าวันนี้มีภารกิจอะไรบ้างนะคะ ที่ซอละซีนะคะ ค่ะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ตกทุกวันเลยนะคะ ค่ะ ก็มาชมว่าผู้ใหญ่จะไปทางไหนนะคะ วันนี้
นี่ไงเห็นแล้วนี่ บ่บ่ ดินเจ้ากับดินน้องเจ้ามันทับกันแมันบ่ ที่ไปขึ้นนั่นเกษตรคนเราน่ะ
ค่ะ
ดินเจ้าที่อันเจ้าไปขึ้นเกษตรกรนะ
สาธุสาธุนะคะวันนี้นะคะเราก็จะ ไปร่วมบุญนะคะ วันนี้มีสามบ้านนะคะ ผู้ใหญ่ว่านะคะ เรา
ไปไป
ก็จะมีบ้านน้องแซงนะคะ วันนี้ทอดงานต้นเทียนที่น้องแซงแล้วก็ บ้านอ่างห้วยไร่แล้วอีกบ้านหนึ่งบ้าน บ้าน โคกสง่านะคะ อีกบ้านหนึ่งสามบ้านนะคะ วันนี้สายบุญนะคะล้วนๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็ไปร่วมบุญด้วยกันนะคะ ก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะ
ของบ้านใด บ้านพูดกันนะ
โคกสง่า
พันร้อย พันอะไรวะ
มานี้นะคะนี่ก็จะ
ฮัลโหล ครับพี่ว่าไงเนาะ เออไป ครับครับ อ๋อฝนตกของแปดโมงยังตกมันป่านนั้น
นี่ค่ะผู้ใช่นะแม่
กำลังตั้งต้นอยู่สามบ้านตั้งต้นอยู่นี่
ผู้ใหญ่กัน
เออ เออจะเอาอยู่บนเงินน่ะนะ เออ ครับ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  <laughs> เอาไว้ระบบเนื้อเอาไว้ระบบเนื้อนะ โอเคโอเค ได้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  คุณนิตยา นี่จะไปกับใครไปผมหรือไปกับลุงวัน แยกกันไปได้ไหมเนี่ย
ว้าวนี่ก็ได้ไป
ลองไปบ่แต่ตัวว่าสวยๆจะไปใช่นี่
ขึ้นไปลำแก้บน
เอา รับหมูนั่นไปเด้อ
เอาแล้วว่าที่มาเอา
อันประกาศกับโมแม่นว่านั้นมันบ่ได้ยิน
อ้อพูดเลยบ่
จ้ามันบ่ได้ยิน
วันนี้นะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเดินทางไปนะคะ แยกย้ายกันนะคะ วันนี้นะคะ
บ้าน
สามบ้านนะคะก็ สามบ้านเราก็จะแยกกันไปนะคะ
แจงอะไรเขาจะไป ไปได้ไหมเขาวัน
ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ
เราอ่ะในนี้บ้านเนี่ยน่าสมบูรณ์เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงน่าสมบูรณ์นะ
คุณลุงคุณลุงถวันก็จะไป คุณลุงถวันก็จะไปบ้านโคกสง่านะคะส่วนผู้ใหญ่ก็จะไปอ่างห้วยไร่นะคะ
บ้านน่าสมบูรณ์เลี้ยวบ้านลูกเลี้ยวไปนะบ้านน่าสมบูรณ์เลี้ยวไป
ส่วนผู้ช่วยก็จะไปบ้าน น้องแซงนะคะสามบ้านนะคะ วันนี้
ไปทางไหน
นี่ไม่ค่อยสบายนะคะ นี่ก็ไม่ได้ไปนะคะ แต่ว่าก็ มาปรึกษาหารือกันว่าจะเอายังไงนะคะ นี่ก็ นี่ก็ ติดภารกิจนะคะ นี่ก็จะไปรำนะคะ วันนี้ไปรำ ค่ะ
เอาผู้บอลถึง
ขอพรไว้นะคะ นี่ขอพรไว้ให้คุณแม่ราตรีนะคะนี่ก็จะไปรำให้คุณแม่นะคะ วันนี้ว่านิด
เอาเยี่ยมเหรอ
ขอพรให้ พ่อดอนนะคะในการผ่าตัดนะคะ
โอ้ยลงคลิปนี้เดียว
ขอให้ ค่ะ ปลอดภัยนี่ก็ จะไปรำให้นะคะ วันนี้นะคะ ก็ ทอดต้นเทียนนี้ก็ไม่ได้ไปนะคะ งดเพราะว่าเป็นหวัดนะคะ
ไปรับคนสามคนบ่
ค่ะ ใช่ รำสามคนรำให้คุณแม่ราตรีแฟนคุณแม่ราตรี เพราะว่าผ่าตัดออกมาสำเร็จแล้ว
พอพอไปไป
ใช่ค่ะ วันนี้จะไปรำนะคะให้คุณแม่ราตรีนะคะ
ไปที่เรื่องกัน
นี่ที่ขอพรไว้ให้กับคุณพ่อดอนนะคะ หลังการผ่าตัดถ้าผ่าตัดออกมาลุล่วงไปด้วยดีนี่ก็จะไปรำให้นะคะ วันนี้นะคะค่ะสามนางรำนะคะ แล้วก็มีงานอีกงานหนึ่งรำให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่ขอพรสำเร็จนะคะ วันนี้นี่ก็จะไปรำสองงานนะคะ
โอ้เป็นตัวรอดได้ไป
ก็
เอาเอาขึ้นมาขึ้น
ค่ะพรุ่งนี้ก็จะไปรำให้ผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะ ผู้ใหญ่ก็ขอไว้อยู่ พรุ่งนี้ก็
ว่า
เก้านางรำนะคะค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราก็ปรึกษาหารือกันนะคะ ก็จะนำต้นเทียนนะคะ ต้นเทียนไปทอดต้นเทียนนะคะ ที่ สามบ้านนะคะ วันนี้ผู้ใหญ่ก็จะไปอ่างห้วยไร่นะคะ ผู้ช่วยก็จะไป น้องแสงนะคะ แล้วก็ ลุงทวันก็จะไป บ้านโคกสง่านะคะ โมอ่ะต้นมาค่ะต้นมานะคะ เอามาโอ้ยอย่าพึ่งเอามาตั้งไว้จะได้เดี๋ยวค่อยอะไรท่าได้ที่ไหนหรอ
บอกละ ก็เลยเอากุญแจมาด้วย เมื่อกี้ก็บอกว่า
เอาเนาะ คนเนาะโอ้สาธุสาธุบุญด้วยค่ะ โอ้ยแม่ผู้ซอยกันจะไม่ได้ปิดลืมกับข้าวเพราะว่าถึงข้าวก็เกินจะไปล่ำเลยนะ
ไม่ได้ไปนะ กระดาษก็ไหน แล้วก็เน้นมันก่อน อันนั้นก็คุณแม่ศรีสวัสดิ์ คุณแม่ศรีสวัสดิ์ราชโส อ๋อ คือว่าจากเมืองไทย คุณสมัครจะไปโฆษณา โฆษณา
ค่ะเราก็ ภารกิจวันนี้นะคะ แยกย้ายกันไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะ ก็คณะนางรำนี้ก็ไม่ได้ไปนะคะ นี่ก็ เป็นหวัดเนาะคะนิดก็ ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ให้ผู้ใหญ่กับทีมผู้ช่วยไปนะคะ แล้วก็คุณลุงสารวัตรนะคะนี่ก็กับแม่ผู้ช่วยก็รอรับต้นอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เผอิญนะคะ แม่ผู้ช่วยเก็บต้นไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะเนาะเพราะว่าเราก็มาโมทนาบุญด้วยได้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปจำปาดงนะคะ วันนี้พรุ่งนี้ก็จะไปช่วยที่จำปาดงนะคะ ค่ะไปร่วมนะคะแห่เป็นเป็นงานนะคะนี่ก็จะไปช่วยแล้วก็ตอนนี้นี่ก็จะไปรำนะคะ รำแก้แก้บนนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะไม่ใช้คำว่าแก้บนนะคะ ก็จะใช้คำว่ารำถวายปู่ขอพรสำเร็จมากกว่านะคะ ค่ะ วันนี้นี่ก็จะไปรำสองงานนะคะรำให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แฟนของคุณแม่ราตรีนะคะ ของพ่อดอนนะคะ นางรำสามนางรำแล้วก็จะไปรำให้ เอฟ ซี นะคะ ทางพังโคนนะคะ ที่ขอพรสำเร็จนะคะ ก็สาธุสาธุด้วยค่ะ
บ่ได้ลิ้นได้หยังเด้
แปลแปลกอ้าเลย
เออ
ค่ะนี่ก็กำลังเดินทางไปรำนะคะ ที่ลานองค์ปู่นะคะ นี่ดูหน้านะคะ ที่รถล้มก็เป็นแผลนะคะนิดนึง
โอ้ยมีเงินเอ็ดแต่แป๊บเดียวก็เงินก็เนาะอืม
ค่ะ ก็เราก็จะ
นี่อยู่บ่อย่ายืมมาเอ็ดบ่อย่าเป็นหนี้แต่นักโอ
ไปรำนะคะสามนางรำนะคะ
้ยอยู่
วันนี้ค่ะ เราก็กำลังเดิน
ที่มานี่
เออที่
ทางไปนะคะ
ด่านนี้ดิ
รำที่ร้านองค์ปู่นะคะ วันนี้เราจะ รำสองงานนะคะ งานแรกก็รำให้คุณแม่ราตรีนะคะ ให้คุณพ่อดอนนะคะอันนี้ขอพรไว้นะคะว่าคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อนะคะ พ้นขีดอันตรายจากห้องผ่าตัดแล้วนะก็จะมารำให้นะคะ แล้วก็งานที่สองก็จะรำให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ที่อยู่อำเภอ อำเภอเดี๋ยวนะคะนี่ดูค่ะ เอฟ ซี คุณลุงนะคะ อยู่อำเภอพรรณานิคมนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ นี่ก็ กำลังเดินทางไปนะคะ
มาเอาแต่นี้แต่เปิดเนาะ
บ่แม่นค่าเขาเหมาบ่มอไซค์
ค่ะนี่ก็มาถึงร้านองค์ปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมารำสองชุดนะคะ อย่างที่นี่ ค่ะ วันนี้ก็งานทอดเทียนก็หยุดนะคะ ไม่ไปนางรำนะคะ ให้นางรำพักผ่อนแล้วก็ เป็นหวัดด้วยนะคะ กลัวไปติด นะคะ เพราะว่างานทอดเทียนคนเยอะนะคะอ่ะ แล้วก็ พักงานนะคะเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้งานรำนะคะ รับงานรำนะคะ มารำให้คุณแม่นะคะ ค่ะนี่ก็มาถึงลานปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเตรียมตัวรำแล้วก็ไปบอก ค่ะลาชีก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มารอชมคลิปรำนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ